เชื่อเหอะมันไม่ได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ ไม่ได้ไม่ได้30นี่คือยังเขาเรียกว่าเต็มสาวด้วยซ้ำนะ คือเหมือนแบบกำลังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะทุกคนเอาไปแซวต่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นเยอะมากพี่ก็ตกใจมากอ้าวกลายเป็นเรื่องเป็นราวไป
มาเรื่องราวของพี่แอน ทองประสมนะ
ค่ะ
ทั้งผู้จัดทั้งนางเอกละครและล่าสุดนางเอกภาพยนตร์บัวผันฟันยับเรื่องนี้น่าดูมากคุณผู้ชมเข้าปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะมีคุณแอน
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ
ทองประสมมีน้องกัฟคณาวุฒิมีคุณจ๊ะน้องจ๊ะนงผณีพี่ฮายอาภพร
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช่
และอีกหลากหลายคนสนุกแน่
น่าสนุกคือ comedy จ๋าเลยแหละ
เนาะล่าสุดคุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่แอน
เออ
ทองประสมนะเขาบอกว่าดีใจมากเลยกับคนเอาบทนี้มาให้บทคือบัวผันฟันยับนี่แหละรวมไปถึงค่ะในส่วนของหลายๆคนเนี่ยเอาคุณแอน ทองประสมไปเป็นมีมด้วยนะไปเป็นเรื่องราวขำๆได้อย่างไรอ่ะฟังจากปากคุณแอน ทองประสมกันค่ะ
จริงเหรอทำไมคนส่วนใหญ่รู้สึกไงกับวัย30เหรอ อ๋อเหรอ ใช่ไหม เชื่อเหอะมันไม่ได้อย่าไปคิดว่าตัวเองแก่ ไม่ได้ไม่ได้30นี่คือยังเขาเรียกว่าเต็มสาวด้วยซ้ำนะ คือเหมือนแบบกำลังเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยกำลังสวยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะทุกคนเอาไปแซวต่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นเยอะมากพี่ก็ตกใจมากอ้าวกลายเป็นเรื่องเป็นราวไป ก็มาแซวๆแหละอะไรอย่างเงี้ยว่าเออจริงจริงจริงอย่างที่ทุกคนบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ กลายเป็นไอดอลไอดอลแล้วเรื่องพวกนี้พี่ไม่ทดถอยอยู่แล้ว <laughs> พี่ไม่ถดถอยอยู่แล้วอ๋อไม่หรอกเราก็แค่แบบไม่มีใครมาตัดสินเราได้ตัวเราเองถ้าเราไม่อนุญาตให้ใครมาแบบทำให้เรารู้สึกแย่มันก็ไม่มีใครทำเราแย่ได้ต่อให้จะอายุเยอะแล้วก็ตามไม่อนุญาตค่ะจะพยายามทำให้แบบให้มันสตรองที่สุดอะไรเงี้ยไอ้แก่มันคงแบบห้ามยากแต่แค่ว่าพยายามทำให้มันแบบช้าที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าพี่ อย่ามีเรื่องกับพี่อย่ามีเรื่องกับพี่พี่ค่ะพี่ท้าเลยโอ้สาเล่นก็คือไม่หรอกค่ะก็แรงเราอย่างถ้าให้ต่อสู้กับคิมก็คงแพ้เพราะนางคงอึดกว่าแต่คือนางแข็งแรงกว่าแต่พี่ทนกว่านี่พี่ทนกว่าคิมแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อสู้ตายอะแต่อายุนี่ไม่สู้อายุไม่สู้อายุยอมแพ้ได้เจอกันประมาณ 3-4 ฉากแล้วค่ะ ก็แปลกๆดีก็แบบไม่ค่อยได้กันเท่าไหร่อ่ะหมายถึงว่าไม่ค่อยลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากอยู่
สามารถมองตาอนันดาได้หรือยัง
ได้แล้วเพิ่งไปเวิร์กช็อปด้วยกันมาในความเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปละลายพฤติกรรมมาแล้วค่ะไม่เขินแล้วค่ะ <laughs> ไม่เขินแล้วบทคือแบบเบอร์10มาเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายไปได้เกือบ30 คิวแล้วค่ะเกมรักทรยศก็ เหมือนตามแบบต้นฉบับเลย ต้นฉบับคือดรฟอสเตอร์ใช่ไหมคะ ของเกาหลีเขาก็จะเป็นแบบเขาก็จะมีรสชาติของเขา ถ้าเป็นของไทยเราก็จะไปเทียบเคียงกับของเวอร์ชั่นของดรฟอสเตอร์ค่ะมันจริงๆก็มีหลายฉากคือแทบจะเหมือนกับเกาหลีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็มีความ รายละเอียดของ acting บางอย่าง ซึ่งอาจจะคนละลีลากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยสถานการณ์อะใกล้เคียงกันค่ะ ยากทุกฉาก เอาจริงๆคือยากทุกฉากเลย พอมาเล่นแล้วแบบโอ้โหเป็นหนังเอ้ยเป็นซีรีส์ที่เครียดมากเป็นละครที่เครียดมาก คนเล่นนะคะ แต่คนดูคงสนุกอะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเล่นหนังเล่นละครพี่แอนก็สุดความสามารถจริงๆแล้วพี่แอนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รอติดตามเลยทุกผลงานของคุณแอน ทองประสมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาพยนตร์บัวผันฟันยับเร็วๆนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนซีรีส์นะในส่วนของที่การทำรีเมคมาทำใหม่นะฮะเกมรักทรยศ
ค่ะ ค่ะ น่าดู น่าดูมากเรื่องนี้ค่ะ
น่าดูมากรวมไปถึงละครที่พี่แอนเป็นผู้จัดเองเนี่ยก็รอติดตามเลยนะฮะว่าครบรสแน่นอนผู้หญิงคนนี้แอนทองประสมค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ